สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่าน คลิปนี้ถ่ายทำช่วงพักร้อนก่อนเดินทางกลับ เราจะเดินทางไปที่ประเทศนอร์เวย์แล้วขับรถไปบ้านเราที่สวีเดนนะคะ สิ่งที่เราจะไม่ลืม ทุกครั้งที่เรากลับประเทศไทย และทุกครั้งที่เรามาที่จอมเทียน หรือพัทยาเราจะต้องไปที่ที่หนึ่งค่ะ โปรดติดตามรับชมนะคะ เริ่มต้นตอนเช้าด้วยอาหารเช้ากันก่อนค่ะ วันนี้ก็มีร้านอาหารเช้ามาแนะนำตรงแยกจอมเทียน อยู่บนเส้นจอมเทียนสาย2ใกล้สามแยกเลี้ยวลงหาดเลยนะคะ เป็นบุฟเฟ่ราคา 99 บาททุกคน น่ากินมาก ของเราเป็นเมนูไข่กระทะ ส่วนคุณสามีเป็นเมนู American breakfast ค่ะ
Tuna sandford Oranges.
ขอบคุณค่ะ ส่วนน้ำส้มคือต้องสั่งเพิ่มนะคะ แต่ก็เป็นน้ำส้มที่หวานสดชื่นมากๆเลยค่ะ ชอบมากอยู่ที่นี่หรืออยู่ที่ไหน เราก็กินกัน 1 วันพันเหตุการณ์ 1 วัน 1 มื้อ 2 เมนูแบบนี้ตลอดเลยนะคะ ใครชอบอะไรก็กินแบบนั้น นี่คือสไตล์ของมาดามบ้านนาสวีเดน อยู่กันแบบชิลๆค่ะ เราก็เรียนรู้อะไรที่สามีไม่ชอบ อะไรที่สามีไม่กิน เราจะไม่เคยยัดเยียด หรือไม่เคยพยายามบอกให้เขาลองนะคะ คนเราควรจะเลือกความสุขของตัวเองได้ โดยเฉพาะเรื่องของการกินมันก็คือความสุขแบบง่ายๆที่เราใส่ใจกันได้ค่ะ แค่เราเรียนรู้เท่านั้นเองค่ะ สามีเป็นคนระวังเรื่องปากท้องมากๆเลยนะคะ เขาจะไม่ค่อยกินอะไรที่แปลกๆ เพราะว่าท้องเสียง่ายมาก และเขาจะระวังตัว ส่วนเราก็กินตามใจปากของเราไปค่ะ ก็มีความสุขตามรูปแบบของแต่ละคนที่อยู่กันได้แบบลงตัวค่ะ
They are made for fruit.
เป็นมื้อเช้าที่ไม่หนักเกินไป ไม่มากเกินไป และไม่น้อยเกินไป อยู่บนพื้นฐานของความพอดีในหนึ่งมื้อเช้าเลยนะคะ ร้านค้าตั้งอยู่ที่นี่ค่ะ ทางแยกลงหาดจอมเทียน ชื่อร้าน Seven Day Cafe เลยสามแยกไฟแดงที่จะลงหาดไปนิดเดียวค่ะทุกคน คือที่หน้าร้านสามารถมองเห็นสามแยกไฟแดงได้เลยนะคะ อยู่ตรงใกล้ๆแยกมัจฉานุค่ะ แนะนำสำหรับคนที่อยากทานอาหารเช้าแบบฝรั่ง พร้อมกับมีเมนูไทยๆให้เลือกด้วยนะคะ ที่นี่ฟรี Wi-Fi ค่ะทุกคน ร้านชิลเอาท์นั่งด้านในร้าน ก็ ไม่ค่อยมีเสียงรบกวนจาก การจราจรด้านนอกเท่าไหร่ สบายๆมากเลยค่ะ เราจะมาที่นี่ทุกปีค่ะ เพื่อสักการะกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ศิษย์สถาบันเทคโนโลยีราชมงคลจะเรียกสมเด็จเตี่ย เรามาที่นี่และเราก็ต้องมาทุกปีนะคะ จุดชมวิว อนุสาวรีย์พลเรือเอกพระบรมเจ้า พระองค์เจ้าอาภรณ์เกียรติ โอ้ยชื่อยาวมาก ก็คือเป็นสมเด็จเตี่ยตามความเชื่อของตามความศรัทธาของลูก ราชมงคลทุกคนนะคะ เราเคารพมากค่ะ ส่วนตัวดิฉันเองก็คือมาทีไรดิฉันจะแวะมาที่นี่นะคะและคือได้ทั้งมากราบสักการะพระบรมรูปแล้วก็ได้มาวัดด้วยค่ะทุกคน และมาชม วิวสวยๆที่พัทยาในมุมสูงค่ะ มาทุกปี เราอยู่ที่นี่ จอมเทียนค่ะ เอ้ย พัทยา อ๋อร้านกาแฟไม่อยู่แล้วนะคะ มุมนี้ที่เรามากินกาแฟทุกปีค่ะทุกคน Come be my Cooper.
Money, money, money is so funny in a rich man's world.
แวะชมวิวในมุมสูงได้ที่นี่นะคะ พร้อมกับได้สักการะ อนุสาวรีย์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ แล้วก็ได้ทำบุญที่วัดฝั่งตรงข้ามด้วยค่ะ ชุดสักการะนะคะ ชุดเล็กค่ะ En för dig อย่าไปค่ะทุกคน De har pray for win lotto, big business or something. If they are win, they will come here. This is their believer and so many Chinese will come here. This so respect do. If we win.
Having it fire everybody together or take it one on one?
ไหน ไหน This is gold. Take the gold away first. Take this wrap away. Gold and we put this is gold inside, so spara and take a elastic is, yeah. เราจะขอพรสมเด็จเตี่ยนะคะ นี่ลูกหลานเด้อสมเด็จเตี่ย ให้ลูกถูกลอตเตอรี่นะ Oh, they have candle inside too. Candle take away, take out, take in, take away.
Yes, I have this too.
Oh yes. <laughs> แล้วก็ถ้าลูกถูกรางวัลที่หนึ่งลูกจะกลับมาภายในเดือนหน้าเลยค่ะ แล้วลูกจะมาจุด They believe about if they respect back did if they give back to us. I say if we win lotto big jackpot, we will come next month to put bang bang same like this is ประทัด 1,000 to Papa. This is Papa Min Papa in my university. Him are building my university. เราเรียกสมเด็จเตี่ยค่ะ จากลูกหลาน เด็กราชมงคลนะคะ Follow me.
I follow you.
This is it, this one. Why heter den they will have five somewhere five five or maybe you are
I have light.
Yeah. Må ta sko ut.
มาเคารพด้วยใจศรัทธาทุกครั้งที่มีโอกาสผ่านมาก็จะมานะคะ เริ่มมาเคารพตั้งแต่เราเป็นศิษย์สถาบันเทคโนโลยีราชมงคลค่ะ ตั้งแต่สมัยเป็นนักศึกษา เป็นครูประกอบอาชีพใดๆก็ตาม
Ja, sitta.
มีโอกาสผ่านมาที่นี่ หรือแม้แต่ตอนนี้ก็จะแวะมาไหว้ทุกครั้ง แล้วก็ต้องอธิบายให้คุณสามีฟังพร้อมๆกันไปด้วยนะคะ ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ดิฉันเป็นคนที่พูดภาษาอังกฤษไม่เก่ง เราไม่ได้เรียนเอกภาษาอังกฤษมา สื่อสารกับสามีได้ในแบบที่เราทั้งสองคนเข้าใจเท่านั้นค่ะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โอมชุมพรจุติอิทธิการนังสุขโข นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ จะภะกะสะ มะอะอุ โอมชุมพรจุติอิทธิการนังสุขโข นะโมพุทธายะ นะมะพะ ทะ จะกะจะภะกะสะมะอะอุ วันมอโอมชุมพรจุติอิทธิการนังสุขโข นะโมพุทธายะ Tänka what you need, what you come back for.
Money, money.
Ja, bara alla pengar samma. Fungerar ikke, ja.
Min funkar.
Ja, så bra. ขอให้หนูทำมาหากิน มีแต่คนรัก มีคนชอบ ได้ทุกอย่างด้วยมือตัวเอง อยากได้อะไร ขอให้หนูสมปรารถนา สมเด็จเตี่ย
I have it in my finger.
Yes.
ดู ลิตเติ้ลบอกเขาไหม
เก็บภาพสวยๆมาฝาก พร้อมกับขอเก็บรูปเอาไว้เป็นที่ระลึกของเราสองคนด้วยนะคะทุกคน และที่สำคัญพอสามีมองเห็นไก่ ก็บอกว่าเธอมาถ่ายรูปให้ฉันหน่อย ของที่ระลึกส่งไปให้น้องอั่งเปา หลานผู้ชาย
And
หลานคนเล็กนะคะ
no, no, no.
อั่งเปา
Ampao, Ampao friend.
อั่งเปา
Ampao, I have big, yeah. This is my
Uncle มีไก่ตัวใหญ่กว่าพี่เปา
Ampao.
เกทับหลาน แล้วก็แวะมาทำบุญต่อค่ะ นี่คือทริปสมบูรณ์แบบของเราแล้วนะคะ ไปวัดทำบุญบ้างเท่าที่สะดวกค่ะทุกคน โอ้ย I do the monkey เดีย <laughs> Captain hoppa så høy. Den vi må göra du. Vi trenger göra den.
แวะมาไหว้พระถวายสังฆทานให้พ่อแม่ตายาย เจ้ากรรมนายเวร ญาติโกโหติกาทั้งหลาย และทุกๆคนที่รับชมคลิปนี้นะคะ และก็แวะชำระหนี้สงฆ์ที่เราเคยทำไม่ว่าแต่ในภพไหนเวลาไหนก็ตามค่ะ
สังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย สังฆทาน แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข ความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
จับได้ใช่ไหม
มาจับนี่เลย โอ้ถ่ายรูป จับภาพอย่างเดียวเลย
Igen.
โอ้ยฟุตบอลเลย
Riktigt? น่ะ
Friday.
อ๋อ nej Friday är här. Friday är quiet. Ja, ja. Riktigt du? Wow. Friday och min är söndag sista. พุธกลางคืนอ้าววันอาทิตย์อยู่ไหนคะ สามีเกิดวันศุกร์ค่ะ แม่แม่ หนูเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ทำบุญพระประจำวันเกิดนะคะ ทั้งคู่ค่ะทุกคนก็สาธุบุญให้กับทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ หนูทำบุญเผื่อทุกคนค่ะ เจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ ส่งน้ำพระเผื่อทุกคนด้วยนะคะ ดูค่ะมา ที่นี่วัดเขาพระบาทพัทยาอยู่ตรงข้ามเขาสทรจุดที่เราไปไหว้สักการะกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ค่ะ ใช้เวลาครึ่งเช้าอยู่ที่นี่ค่ะ แล้วเราก็กลับไปพักผ่อนกันจ้า มีซื้อของไปใส่กระเป๋าเพื่อเตรียมแพ็คกลับสวีเดนกันแล้วนะคะ ตอนเย็นแวะมาทานอาหารที่นี่ซานตาเฟ่ ก่อนบิน กินแบบกลัวสุดๆทุกคน ก็กินอาหารแบบระวังมาก แต่ขอกินส้มตำหน่อยนะคะ แบบ papaya salad เฉยๆ มันไม่เชิงส้มตำน่ะ มารอบนี้ไม่ได้กินแบบแซ่บให้ถึงใจเลยค่ะทุกคน Carbonara. And this why I ask you, you need bacon extra or no, and you not say something. ของเราเป็นสเต็กปลาดอลลี่ น่ากินมากทุกคน น่ากินมาก ได้กินส้มตำแล้วนะ And mushroom sauce.
And cheese.
ปีนี้ก็เป็นปีการลาพักร้อนอีกปีที่เรากลับเมืองไทย ความตั้งใจอยากกินแหลก แดกสนั่น ขออนุญาตป้าๆแม่ๆใช้คำนี้หน่อยนะคะ สรุปว่า แพ้อาหารอีกจ้า คือได้กลิ่นอาหารที่มัน รวมๆกันหลายเมนูนะคะ เช่นร้านอาหารตามสั่ง ร้านข้าวแกงที่เราเดินผ่านแล้วมันเป็นกลิ่นผัดบ้างต้มบ้างกะทิบ้างอะไรแบบนี้ ท้องไส้จะปั่นป่วนต้องเข้าห้องน้ำถึงกับอาเจียนเลยค่ะทุกคน ก็ต้องยอมรับสภาพร่างกายของเราเองว่าอดแซ่บไปแน่นอนค่ะ ก็ต้องกินอาหารระวังมาก คลิปนี้ถ่ายทำ2วันก่อนบินนะคะ เพราะฉะนั้นคุณสามีรู้ว่าเราเป็นแบบนี้ เขาก็จะควบคุมอาหารภรรยาแล้วค่ะ บอกว่าห้ามกินจัดนะเธอ ต้องกินแบบนี้นะเธอ แล้วเราก็เลือกค่ะที่จะทานอาหารประเภท ปิ้งแห้งๆ ทอดแห้งๆ แล้วรสไม่จัดมาก แต่ว่าอาการท้องเสียไม่มีมา2วันแล้ว ก็เลยบอกคุณสามีว่าวันนี้ขอพาพายาสลัดนะคะ ลักษณะคล้ายๆตำไทยเส้นกรอบๆ เหมือนแบบเอาน้ำยำมาคลุกกับเส้นมะละกอค่ะ ที่ไม่ได้เอาไปโขลกในครกอะไรแบบนั้น อร่อยมากทุกคน ซานตาเฟ่สเต็กก็ลองมาทานกันนะคะ ส่วนเมนูคุณสามีก็เป็นสปาเกตตี้ คาโบนาร่าค่ะ ที่เราแอบสั่งเมนูผิดให้สามีด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ